จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคน วันนี้คุณครูก็เริ่มต้นด้วยคลิปวิดีโอเรื่องการล้างมือนะคะ มีทั้งหมด หก ขั้นตอนด้วยกัน ขอให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติตามนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ คุณครูจะสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก เริ่มมาดูที่โจทย์ปัญหาที่หนึ่ง คุณครูมีผักกาดขาวอยู่หนึ่งแปลง แปลงที่หนึ่งมีอยู่หกต้น ส่วนแปลงที่สอง คุณครูก็อยากปลูกขึ้นมาอีกนะคะ อยากปลูกขึ้นมาอีกหนึ่งแปลง แปลงที่สองปลูกเพิ่มไปอีก สี่ต้นด้วยกัน ทีนี้โจทย์ปัญหาแสดงว่าจะต้องมีปัญหาให้นักเรียนช่วยกันคิดก็คือ ส้มโอปลูกผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้น ขั้นตอนในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหา นักเรียนจะต้องรู้ขั้นตอนก่อน ขั้นตอนที่หนึ่งจะต้องทราบว่า โจทย์ถามอะไร ขั้นตอนที่สองจะต้องทราบว่า โจทย์กำหนดอะไรมาให้ จากโจทย์ข้อนี้ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาคำตอบ ก็คือ ส้มโอ ปลูกผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ โจทย์ข้อนี้เด็กๆต้องช่วยกันหาว่า เด็กชายส้มโอเนี่ยปลูกผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้น เมื่อทราบสิ่งที่โจทย์ต้องการถามแล้ว ต่อไปเราก็ต้องมาดูก่อนว่า โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง ถ้าโจทย์ก็ไม่กำหนดอะไรมาให้เลย นักเรียนก็จะจะไม่สามารถหาคำตอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องมาดูก่อนว่าข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร จากภาพที่นักเรียนเห็นในโจทย์สิ่งที่กำหนดให้ก็คือ ส้มโอปลูกผักกาดขาวไว้ตอนแรกหกต้นนะคะ แล้วก็ปลูกเพิ่มมาอีกสี่ต้น เมื่อทราบสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ถามแล้ว เราจะต้องหาวิธีเพื่อหาคำตอบ ข้อนี้ก็ให้นำตัวเลขมาบวกกันนั่นเองใช่ไหมคะ คือนำจำนวนหกต้นมาบวกกับจำนวนสี่ต้น นักเรียนก็จะสามารถหาคำตอบได้ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ หก บวกด้วยสี่ เท่ากับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีไว้ทำอะไร สี่เหลี่ยมมีไว้ให้นักเรียนหาคำตอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ส้มโอ ปลูกผักกาดขาวทั้งหมด สิบ ต้นนั่นเอง มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไป คุณครูจะมีรูปให้นักเรียนดูเหมือนเดิม รูปข้อนี้ รูปแรกจะเป็นรูปเป็ดสีเหลืองนะคะ เป็ดสีเหลืองลอยอยู่ในน้ำสี่ตัว แล้วก็เดินอยู่บนบกสามตัว จะมีเป็ดทั้งหมดรวมกันกี่ตัว เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องหาเหมือนเดิมค่ะขั้นตอน สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ รวมมีเป็ดทั้งหมดกี่ตัวคือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาคำตอบ และสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ มีเป็ดลอยอยู่ในน้ำสี่ตัวก่อน และมีเป็ดเดินอยู่บนบกสามตัว นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ เมื่อทราบสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ และสิ่งที่โจทย์ถามแล้ว นักเรียนก็ต้องดูว่าวิธีไหน คือวิธีหาคำตอบแล้วนำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ ข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์คือ สี่บวกด้วยสามเท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ รวมมีเป็ดทั้งหมดเจ็ดตัว ก็คือนำสี่ไปบวกกับสามนั่นเอง ซึ่งขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ คุณครูจะสรุปได้สามขั้นตอนคือ หนึ่ง หาสิ่งที่โจทย์ถาม ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สอง หาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ และ สาม คือเขียนประโยคสัญลักษณ์ เพื่อหาคำตอบ เห็นไหมคะว่าการแก้โจทย์ปัญหาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปการสอนเสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน เสร็จแล้วส่งคุณครูมาในไลน์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ